ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไว้ใช้งานนะครับ โอเคครับมาดูส่วนประกอบนะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด สามสองหกห้าศูนย์ นะครับก็คือ ด้านกว้างจะอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับแล้วก็ด้านยาวอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับความจุอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ต่อลูกนะครับอันนี้เราจะต่อทั้งหมด แปด ลูกนะครับก็คือเป็นไฟ สิบสอง โวลต์อ่าความจุอยู่ที่ สิบสอง แอมป์หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ บี เอ็ม เอส นะครับขนาด สี่ สามสิบ แอมป์ สี่ เอส นะครับหนึ่งตัวนะครับพร้อมสาย นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวซ็อกเก็ตนะครับที่จะไว้สำหรับประกอบตัวแบตเตอรี่เข้าหากันนะครับ แปดช่องสองตัวนะครับบนล่าง แล้วก็จะมีนิกเกิลนะครับจะเป็นตัว busbar นิกเกิลนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลนะครับพร้อมน็อตยึด หัวท้ายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาวยึดนะครับใยสับปะรดแล้วก็ กาวทนความร้อนนะครับแล้วก็ กาวฉนวนนะครับสำหรับแปะ บี เอ็ม เอส นะครับก่อนประกอบนะครับ แหวนนาฬิกาถอดออกให้หมดนะครับเพื่อป้องกันการช็อตวงจรหรือว่าการ ไปกระแทกกับอุปกรณ์ในระหว่างการประกอบอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ วัดตัวแรงดันของแบตเตอรี่แต่ละก้อนนะครับต้องแรงดันไฟต้องอยู่เท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับก็ตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับหรือ สามจุดสองเก้า ถึง สามจุดสามศูนย์ โวลต์นะครับปกติแล้วทางร้านเขาก็จะ ก่อนจำหน่ายก่อนส่งให้เรานะครับเขาก็จะมีการ balance มาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์นะครับ recheck อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ วัดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบได้นะครับ ก็ประกอบเป็นคู่ก่อนนะครับก็คือขนานกันก่อนนะครับก็คือคู่หนึ่ง บวกกับบวกลบกับลบลบนะครับขนานกันเป็นคู่นะครับจนครบสี่คู่นะครับแล้วถึงอนุกรมกัน นะครับอันดับแรกนะครับประกอบเข้ากับซ็อกเก็ตนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ประกบหัวบนล่างนะครับให้แน่นนะครับหลังจากนั้นยึดด้วยกาวยาสับปะรดนะครับซึ่งเป็นกาวพิเศษนะครับเหนียวนะครับสำหรับ ใช้ประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมโดยเฉพาะนะครับแล้วก็กาวทนความร้อน นะครับติดให้แน่นนะครับแปะ กาวฉนวน ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเตรียม ติด บี เอส นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอประกอบ ยึดกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาต่อ busbar นะครับอย่างที่บอกนะครับเราต้องต่อขนานกันก่อนนะครับก็คือคู่ที่หนึ่งนะครับขนานกันก่อนคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่จนครบสี่คู่นะครับขนานเสร็จ ถึงค่อยอนุกรมกันนะครับวิธีการอนุกรมก็คือเอาคู่ที่หนึ่งขั้วบวกนะครับต่อกับขั้วลบของคู่ที่สองนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนครบสี่คู่ นะครับก็จะได้แรงดันไฟสิบสองโวลต์ นะครับ ความจุจะอยู่ที่ สิบสอง แอมป์หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับชุดนี้นะครับ อันนี้จะยึดด้วยตัวน็อตนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับตัวผู้ก็จะเป็นขั้วบวกตัวเมียก็จะเป็นขั้วลบนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ confirm แรงดันไฟนะครับต้องมากกว่า สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าต่อผิดอันนี้ไฟจะไม่ติดนะครับอาจจะเกิดการช็อตวงจรได้นะครับ อันนี้ไฟเช็คมาแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับก็คือ ใช้งานได้นะครับปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็เชื่อมต่อกับ บี เอ็ม เอส นะครับอันนี้จะติดกาวสองหน้านะครับแปะเข้ากับตัวชนวนด้านข้างนะครับให้เรียบร้อยนะครับการต่อก็คือตามโปรแกรมนี้เลยนะครับเอ้ยตามวงจรนี่เลยนะครับ ต่อไม่ยากนะครับ มีสายอยู่ สามสี่ เส้นนะครับ สายที่ต่อไปใช้งานนะครับแนะนำเป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี นะครับเบอร์สิบสองถึงเบอร์สิบสี่นะครับ ต่อออกไปให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของสายแพรนะครับที่มีซ็อกเก็ตมาก็ต่อง่ายครับตามวงจรเลยครับสีดำก็เข้ากับตัว B ลบนะครับหรือขั้วบวกเอ้ยหรือขั้วลบได้เลย นะครับหลังจากนั้นก็คือ บี หนึ่ง ก็ต่อเข้ากับขั้วบวกของคู่ที่หนึ่งนะครับ บี สอง ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตามวงจรนะครับหลังจากต่อเสร็จนะครับ confirm ตัว ไฟออกให้เรียบร้อยนะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับถ้าอยากให้สวยนะครับตัวนี้ต้อง หุ้มนะครับตัว ท่อหดอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าของผมนี่จะไม่หุ้มนะครับเพราะว่าผมจะไปใส่กับ power box นะครับในตัวอย่างตัวนี้นะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าสงสัยหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ